ตอนน้ำหลังก็ได้ดอกไม่เท่าเนาะพ่อเท่าเนาะโอเคดอก อยากมีลูกมันอยากมีเมียก็บ้างมันอยากมีลูกเวลามันอยากสนุกก็อย่าไปควรประนา มันไม่ให้ของตูมกับลูกสาวไม่เท่า โอ้หมอนี่ได้ใจกูขนาด เอ้าอย่าไปอย่าไป
แม่เท่าเอ๋ยลูกเคยมาแล้ว แม่เท่าแก้วช่วยเปิดประตูให้แด่มือสั่นวันดีเพื่อนฝูงและเท่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเคยแม่เท่ามา
ขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือ
เจ้าสาวคงคอยหัวใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยวิวาโอ้นวลน้องเปิดประตูของข้า โอ้นวลน้องเปิดประตูของข้า เตรียมเข้าวิวาสมปรารถนาดังใจ
สุขสบายดีบันดาทาน ก่อนอื่นขอเฮียนเฮียนบันดาทาน แขกผู้มีเกียรติ ทั้งเวียดนามทั้งลาวที่เคารพและนับถืออย่างสูง ขอเฮียน เจ้าโคตรลงตาทั้งสองคำสองฝ่ายเจ้าภาพ ได้มีความภาคภูมิใจ ปิติชมเชิญเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ ต้อนรับบันดาทาน เข้าร่วม ในงาน แต่งดอง ขออวยพรไสอันประเสริฐให้แก่บรรดาทาน จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็ง อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรือง ตลอดปลอดภัยโชคดีกับบ้านกับซอง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกประการ ขออวยพรไสอันประเสริฐให้แก่ผู้แต่งดองจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งมีความผาสุกในชีวิตส่วนตัวเป็นครอบครัวค้ำคูณครัวคูณ ทั้งมีพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปอย่างบ่หยุดยั้ง อีกท่าหนึ่งขอเฮียนเชิญบรรดาท่านยกจอก แล้วดื่ม รับประทานอาหารและกระมวลซืนน้ำพวกข้าพเจ้าด้วยขอขอบใจ
ເຈົ້າ ຂອບໃຈທ່ານໃຫ້ຄຳໂອວາດເນາະ ພິທີຄຳໂອວາດກໍໄດ້ສຳເລັດເສັດສິ້ນ ເປັນຈັ່ງໃດທັงสองเป็นผู้เกิดไปใหญ่ล้น ไปบ่สร้างงามบ่งามก็อีกใส่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฒ่าแก่หลวงตาเป็นผู้โอ้ลมบอกสอนบัดซะ ฝากฝากไว้นำผู้หลักผู้ใหญ่นี่ละทั้งสองก็ได้ก็ขอให้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียแซว ผัวตำแก้วไม่ยิบใส่ถ้วย ขอให้เป็นผัวร่ำเมียรวยแล้วก็แล้วกัน ฉะนั้นกำลังทีมงานแขกน้อยอินเตอร์เขาก็จะมอบเพลงเป็นเพลง กล้องอารมณ์แก่ทานเวลาท่านรับประทานอาหาร แล้วมาเป็นเพลงอาหารจากศิลปะดนตรีทั้งทีมงานแขกน้อยอินเตอร์เขา มอบ
พ่อแม่อยากมี ต่างคิดต้องเติมเสริมสร้าง ช่วยเป็นพลาทุกอย่างให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมลองสมฮักสมดังอุลา พ่อแม่ เพื่อนฝูงคณะ ต่างก็มา อวยพรใส่ ดง ของหาให้ยืนยาวมา อย่าแปรผัน ดวงบางแก่เท่า ลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงนองหลั่งไหล แม้เกิดเป็นลูกหญิงสาวให้เลิกด้วยปาฏิหาริย์แม้นยังพันพลา ผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงอย่ามา ต่อคำขวัญ ผัวเดียวเมียเดียว จง ห่วงหา ให้ยืนยาวมา อย่าแปรผัน
แก่ปู่ย่าตายายได้อยู่พึ่งพาอาศัยลูกหลานเกิดได้ใหญ่มาเป็นสุขเถิดนาในวันวิวาห์ทั้งสองสมดังใจปองเป็นทองแผ่นเดียวเถิดนาเงินทองของใสจงได้ไหลมาเทมาขอให้สมปรารถนาเป็นคู่วิวาห์ผัวเดียวเมียเดียว
สวัสดีน้องสาวเมืองคำเมืองของเพิ่งและงามหนักหนาดังนางฟ้ามาลังวงคงบ่มีเจ้าของที่ไม่ปองเฝ้าหัวอยู่กลางสวงดวงฤทัยเชิญน้องสาวเข้ามาเชิญน้องสาวเข้ามา อย่าสุไลลืมเด้ออายอยากมาเคียงไกลสมัครใจไว้ก่อนมินสมอนน้องลาพอสิได้แน่บ่น้อหากยังบ่เพียงพอผลงานอายนัดหมายไว้ก่อนก็ได้คนดีให้คอยอายอีกจักปีบอกอายเด็ด พอได้มีความหวัง
เสียงไซโยดังแววพร้อมกันพอสานันพอเฮาสลองใสดังแววพร้อมกันพอสานันพอเฮาสลองใสโอ้งามแข่งกันเป็นตายด้วยกันสู้ด้วยกันและทุกข์ด้วยกันสายใจลาวเวียดนาม
ถ้าน้องแค่บ่แทนเจ้าอย่าเสียใจได้กันแล้วจะหามาแทนให้ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้หากบ่พอเท่าใด
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอ้ยลดผ่อนหย่อนยานให้เด้อ
กินก้อนละพรน้ำหลังก็ได้ดอกนะไม่เท่าเนาะพ่อเท่าเนาะโอเคดอก
โอเคแบบล้ำลูก
เรื่องอันใดของมันแล้วใครจะไปหูล่ะ
ลูก
เขาแล้วมันฮักกันเรื่องอันใดของมันแล้วใครจะไปหู
มันอยากมีเมียก็เพราะมันอยากมีลูกมันอยากมีเมียก็เพราะมันอยากมีลูกเวลามันอยาก
สนุกก็อย่าไปกวน
มันนะ
กินในแล้วมานอนนอกอันนี้เขาขอบอกว่าอย่าไปทำเลยนะ
เอากินได้แล้วมานอนนอกอันนี้เขาขอบอกว่าอย่าไปทำเลยนะธรรมดาลูกเคยก็กินนอกนอนในธรรมดาลูกเคยก็กินนอกนอนในจงคิดเห็นใจ
ลูกเฮาลูกโตนะ
โอ้กูสะอ่อนเขาเนาะ จะเทศดอกไม้เว้ย
หามาแทน
ใจกันเล็กจะหามาแทน
เมาอ่ะ
โอ้เท่าใจไม่เท่าลุกพ้นย้อนแย้งให้ได้เด้อ
เคยก็เคยค้ำเคยควรมันไม่ให้ของตูนกับลูกสาวไม่เท่า
โอ้หมอนี่ได้ใจกูขนาด เอ้าอย่าไปอย่าไป ตอนเขาเฮ็ดดอกคือมวนมาตอนตัวเฮ็ดแล้วเปิดเทปออกได้เดี๋ยวนี้
นางแม่เอ้ยขอสาวแดงนางแม่เอ้ยและขอสาวแดงบ่ได้แค่แค่ก็ขอฟ้าขอขอ ก็ขอฟ้าขอขอขอน้ำมันละลดหัวนางแม่
ขอน้ำมันลดหัว
ขอแค่แอลขอจากฟ้า
ขอแอลขอน้ำจากฟ้า
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน
แหลกมานาชาวบ้านเดือดร้อน
แหลกมานานและชาวบ้านเดือดร้อน
ดินอ่อนและแห้งแต่เธอ
ดินอ่อนและแห้งแต่เธอ
คนเสือมาตายก่อนเด้อสู
ขอสิเดียวมาตายก่อนเด้อสู
บอกมาฝนตกลงมา
มาฝนตกลงมา
ฝนแล้วบ่มาเขาหน้าไป
ฝนมามาเขาหน้าไป
อีสานแรงสีอยู่จังได
อีสานแหลงสีอยู่จังใด
น้ำตาไหลแทงฝนตกแล้ว
น้ำตาไหลแล้วแทงฝนตกแล้ว
ขอน้ำแมวเอวฝ่าขอฝน
ขอน้ำแมวเอวฝ่าขอฝน
ซอยตอนคนบ้านคงไผ่
ซอยลูกตอนคนบ้านหมูไข่
วันสุดน้อย อย่าบ่มีเกณฑ์
บอยผู้ชายขนาดบ่ไม่เก่
ฟ้าดินละบอยฝนมาสอง
ฟ้าได้ละบอยฝนมาสอย
อีสานข่อยสิอยู่สุขกินเย็น
อีสานข่อยสิอยู่สุขกินเย็น
เทลงมาฝนเทลงมา
ลงมาฝนเทลงมา
เทลงมาฝนเทลงมา ตกลงมาฝน
ตกลงมา
ตกลงมาฝนตกลงมา
ฝนบ่มาเขาหน้าตายแห่
ฝนบ่มาเขาหน้าตายแห่
อีสานแหลงสิอยู่จังใด
อีสานแหลงสิอยู่จังได
ไหลแทนฝนดนแล้ว
ตาไหลละเทนฝนดนแล้ว
ขอตั้งแนวแอวฝ่าขอฝ
ขอน แมวแอวฝ่าขอฝน
ซอยหรือตอนคนบ้านหมู่ข่อย
ซอยตอนคนบ้านผู้ข่อย
ผู้ช่วยขยะบ่ไม่เกี่
ช่วยผู้ช่วยกระยาบ่มีเกณฑ์
ฟ้าได้ละบอยฝนมาซอย
ลงมา เดือนสิบน้ำนั้นไหลนองเดือนสิบน้ำของลอยลงกับพื้นไม่ไหลกระทงกับพื้นไม่ไหลกระทงทางแสงทองไม่ไหลรถไฟกดเพิ่มเสื่อมใจก็บอกภาษาเฮฮาสันลา การเป็นแข่งขันสีพายสนุกเจ็บแสงสีพายของนาเสียเสียเวียนไหนกันนาเสียเสียเวียนไหนกันนามาลงนาวาแข่งขันโอเค เจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไปถึงจุดหมายทุ่งไฟสีแดงสีพายของเราขาดเด่นเจ้าเจ้าเรื่องหลักใสเจ้าเรื่องเจ้าเรื่องหลักใส เฮ้เฮ้ฮาสนุกให้นาออกภาษาปีนี้เอาหน้าปีนี้ก็เอาเอาหน้าปีนี้ก็เอาแต่
มอบให้ตามคำขอเด้อเพลงเวียด
บ่อยากที่สัวคือคิดเอาไว้ แต่ว่าสองเฮานั้นก็ต่างมีผู้อยู่ข้างกายกฎหมายห้ามบอกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจผู้อื่นดอกนา ลงหักหัวเอา กันเมายากหัวเฮาได้ยิน จังต้องกืนกิน กอดความเหงา บัดยามคิดฮอดคือสิดีใจยามผิดกับผัวหายมาบอกได้แต่คิดซื่อๆนี่ดอก บ่กล้าเสียงย่านเป็นต้นยิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอ้ายเปลี่ยนใจ ขอห่างเลิกลา น้องก็ป้าผัวไปโสดขึ้นมา สิขันหากสา เบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างอ้ายเป็นพ่อห่างน้องก็สิเอา เรื่องอดีตจะบอกเล่า ยินดีฮักเอาอ้ายมาเป็นผัว เอามวนมวนเด้อเกี่ยวเอาโชคเอาใส่ให้น้องให้นุ่งเด้อ ขอบใจเด้อพวกมาไล่หนักใจ
แค่ดูเธอก็รู้ว่าเธอสุขเข้าใจ เสียงร้องจาก จะจ๋ามาจากทางไหน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ใส่ของด้วยกันน้ำตาเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้ที่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน ที่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูละครเขาคงนอนถ้าคนที่สาย ต้องรักเขาไม่อยากเข้าห่วงทางสวรรค์ สร้างเสร็จสรรค์ให้น้องลูกแม่ หายใจ เต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้ที่จ่ายเงิน ปิดประตูล็อกคอนเขาคงนอน